สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นการสรุปประเด็นหลังเกมนะครับมีเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับไทม์ไลน์เกี่ยวกับ เอ่อห้าประเด็นหกประเด็นหลังเกมนะครับสถิติที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน ในคลิปนี้นะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับก็นัดนี้ครับ Manchester United เนี่ยบุกไปเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งด้วยกัน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็เป็นการจัดทัพนะ นัดนี้ครับแมนยูมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีวันบิซาก้าลินเดเลิฟที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าบาดเจ็บก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับก็คือหายห่วงในเรื่องนั้นนะฮะแล้วก็มี เด เค อาร์ แม็กควาย ลุคชอ เฟร็ด แม็กโทเวนีนะครับเป็นกองกลางคู่กัน ส่วนแนวรุกครับมีฮวนมาต้ามีบรูโน่มีแรดฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาล แล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยตามภาพครับ สี่ สาม สาม นะครับก็ตัวรุกของพวกเขาเนี่ยมาพร้อมกันหมดครับทั้งฮาเมสก็ลงเล่นได้คาเวิร์ดเลวินก็ ลงเล่นได้มีซิกูซันอารันมีดูกูเร่เบอร์นาร์ดที่ทำประตูได้ด้วยนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงไทม์ไลน์กันดีกว่านะครับผู้ตัวสำรองก็ตามนี้นะคาวานี่ดีโน่เดนเนเจมนะฮะมาติดบ็อกบาตัวเซเบ้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นครับมีอะไรน่าสนใจครับก็นัดนี้นะครับจะได้เห็นว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็ได้ตัวเก่งกลับมาครับจาก อาการบาดเจ็บนะฮะก็คือฮาเมส โรดริเกสนะครับแล้วก็มี โดมินิกคาเวิร์ตเลวินเนี่ยก็ลงสนามด้วยนะครับส่วนแมนยูเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็คือฮวนมาต้าแล้วก็มาร์ซิยาลก็กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งสำหรับมาร์ซิยาลนะครับซึ่งเรามาเริ่มกันที่จังหวะของเจ้าบ้านครับก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับในนาทีที่สิบเก้าครับจากจังหวะที่ผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยเตะบอลเปิดเกมยาวขึ้นมาให้กับคาเวิร์ตเลวินครับแล้วก็มีการโมงชงต่อให้กับเบอร์นาร์ดที่ยืนโล่งๆอยู่บริเวณนั้นครับซึ่งก็มีการตัดบอลเข้าในนะครับเข้าตรงกลางแล้วก็ยิงเข้าไปเสียบมุมเสาเข้าไปทำให้เอเวอร์ตันขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งจังหวะนี้ก็แนวรับของแมนยูผิดพลาดชัดเจนแล้วก็นักเตะของทางแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการบีบเบอร์นาร์ดเนี่ยให้มีการเล่นยากกว่านี้นะครับก็โดนกันไปคือแบบประกบห่างเข้าหาตัวห่างด้วยนะครับไม่ไม่ยอมรีบเข้านะครับทำให้ทางเบอร์นาร์ดเนี่ยเขาก็เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็มีระยะการส่องพอดีนะครับก็เลยทำให้ขึ้นนำไปนะครับ จากนั้นครับ หก นาทีต่อมาเนี่ยนะครับทีมเยือนเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะที่ลุคชอเนี่ยเติมเกมขึ้นมาจากทางซ้ายครับจริงๆมันมีการทำชิ่งกันก่อนหน้านั้นแหละนะครับแล้วก็มีการจ่ายให้กับลุคชอที่อยู่ด้านกว้างนะครับจากทางซ้ายแล้วก็เปิดเข้ามานะครับครอสเข้ามาจากด้านซ้ายนั่นแหละตามภาพนะฮะแล้วก็เป็นบรูโน่ที่ยืนโล่งๆครับต้องชมการครอสของทางลุคชอด้วยตั้งแต่การขึ้นเกมขึ้นมาแล้วการต่อเกมขึ้นมาแล้วแล้วก็ลุคชอเนี่ยมองนะครับหลังๆเนี่ยลุคชอเนี่ยเริ่มมีการเปิดบอลที่โอเคขึ้นนะนะครับแล้วก็เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเราจำกันได้ดีก็คือการครอสบอลแล้วก็ให้มาร์คซิยาโหม่งถูกไหมครับนัดนี้เป็นบรูโน่ครับซึ่งบรูโน่ยืนตำแหน่งที่ดีด้วยครับซึ่ง จังหวะนี้แนวรับของทางเอเวอร์ตันไม่มีใครมองไปที่บรูโน่เลยครับคือมีการ mark ตัวที่ไม่ดีครับแล้วก็ทำให้บรูโน่สอดขึ้นมาโหม่งเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ครับ แมนยูตีเสมอกันได้นะครับโขกเต็มๆเลยนะฮะก็ต้องชมด้วยจังหวะการเข้าทำจังหวะนี้นะครับครอสบอลได้ดีจากลุคชอและต่อมาครับในนาทีที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะฮะก็เป็นจังหวะที่ลูก้าดีนครับแบ็กซ้ายของทางเอเวอร์ตันเนี่ยเติมเกมขึ้นมานะครับแล้วก็กดด้วยเท้าซ้ายเต็มๆครับเต็มข้อเลยฮะ แต่ว่าบอลไปชนคานแล้วก็เด้งออกไปนะครับก็ถือว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดลูก้าดีนมองด้านในเนี่ยถ้ามีจังหวะปาดเข้ามาก็อาจจะมีการลุ้นประตูที่ชัดเจนกว่านี้ครับเพราะว่านักเตะของเอเวอร์ตันก็อยู่ในกรอบเขตโทษของทางแมนยูเช่นเดียวกันน่าจะเป็น คาเวอร์เลวินมั้งที่มีการโวยวายด้วยว่าทำไมไม่จ่ายในจังหวะนั้นนะครับ ก็ได้ลุ้นครับสำหรับเจ้าบ้านในจังหวะนี้นะฮะและต่อมาครับในนาทีที่ สามสิบสองเนี่ย Manchester United เนี่ยก็มาได้ประตูแซงขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งนะฮะจากจังหวะการทำเกมของแรดฟอร์ดนี่แหละผ่านบอลมาให้กับทางบรูโน่นะครับบรูโน่ก็เปิดบอลกลับมาให้กับทางแรดฟอร์ดนะฮะบอลโด่งนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยก็พยายามโหม่งนะครับแต่ว่าคือแรดฟอร์ดโหม่งไม่โดนแต่คือที่ทางบอลเนี่ยมันก็ไปตกที่เสาไกลแล้วก็เด้งเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำสำหรับแมนยู สองหนึ่ง นั่นเองนะครับนะเครดิตจากสกายปอร์ตก็บอกว่าเป็นจังหวะการทำประตูของบรูโน่นั่นเองครับถึงแม้ว่าทางแรดฟอร์ดพยายามที่จะโหม่งแล้วคือจริงๆถ้าดูแบบถ่ายทอดสดเนี่ยมันดูเหมือนกับแรดฟอร์ดโหม่งโดนใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็มาดูภาพช้าก็ชัดเจนอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ เกมครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าเอเวอร์ตันก็ทำได้ดีนะในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกครับแต่ว่าพอมาเสียประตูขึ้นนำเนี่ยแมนยูก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วก็ มาเสียสองประตูรวดเดียวครับจบครึ่งแรกภาพรวมก็สูสีแมนยูก็ไม่ได้แย่นะครับก็มีโอกาสตอบโต้จนได้สองประตูนั่นแหละนะครับเอเวอร์ตันก็ไม่ได้แย่ถึงขีดสุดนะฮะ พอมาครึ่งหลังครับในนาทีที่ หกสิบ กว่าๆได้ครับ หกสิบ ต้นๆแล้วกันนะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเข้าสกัดหนักใส่ลูก้าดีนนะครับในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับแล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ว่าอะไรด้วยในจังหวะนั้นครับคือโดนบอลไหมโดนครับแต่ว่าบอลมันก็โดนแบบเฉือนๆไปแล้วก็ไปโดนข้อเท้าของลูก้าดีนนะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่หลังเกมเนี่ยนะฮะเอามาถกเถียงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่อย่างที่ว่ากันไปครับเหมือนกับผู้ตัดสินมองว่าเป็นจังหวะนั้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ นาทีที่เจ็ดสิบต้นๆครับแมนยูเนี่ยก็มาได้โอกาสทองครับจากจังหวะที่เฟร็ดเนี่ยตักบอลนะครับ ตักบอลยาวเปิดบอลยาวข้ามฟากมานะครับคือเปิดบอลยาวจากพื้นที่เชิงลึกเนี่ยไปให้กับทางแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็หลุดเข้าไปดวลกับทางพิกฟอร์ดนะฮะแต่ว่าแรดฟอร์ดยิงไม่เข้าครับยิงไปติดเซฟซึ่ง เกมอันนี้นะครับ ผมได้เห็นแม็กโทมินีโยนบอลยาวแล้วก็เฟร็ดโยนบอลยาวนะครับคือถามว่า มัน มันถึงขั้นที่จะต้องชมเลยหรือเปล่ามันก็ต้องชมแหละนะฮะถึงแม้ว่าจะออกไม่ค่อยเยอะนะครับออกบอลยาวไม่ค่อยเยอะแบบสวยหรือว่าไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีบ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมพูดมาโดยตลอดว่ามันต้องมีการเปิดบอลยาวหรือว่าการผ่านบอลจากพื้นที่เชิงลึกของแมนยูบ่อยๆหน่อย ไม่ใช่แบบว่ารอแต่ให้บรูโน่ผ่านบอลสวยๆงามๆอย่างเดียวนะครับนะคนที่อยู่หลังบรูโน่ก็ต้องช่วยเรื่องของการออกบอลที่สวยๆงามๆขึ้นหน้าบ้างนะครับซึ่งเกมวันนี้มันก็พอมีบ้างแต่ยังน้อยเกินไปผมคิดว่าต้องปรับขึ้นหน่อยแม็กโทมินีก็มีการโยนบอล ผมจำได้ว่าแม็กโทมินีโยนบอลออกด้านซ้ายให้แรดฟอร์ดหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละน่าจะเป็นแรดฟอร์ดสวยเหมือนกันนะครับคือแบบนั้นน่ะต้องเอามาบ่อยๆหน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอเคแล้วแหละนะครับก็คือความขยันคุมปัดกวาดได้ดีแต่ว่าเรื่องของการผ่านบอลขึ้นหน้าทั้งคู่ยังทำได้ไม่ดีซึ่งเดี๋ยวคอยปรับปรุงกันแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มที่จะโอเคขึ้นใช่ไหมครับอย่างน้อยๆก็ยังดูโอเคขึ้นในส่วนของเฟสกับแมคโทมินีในตอนนี้ผมคิดว่าไว้ใจได้ที่สุดแล้วสำหรับกองกลางคู่กันสองคนนี้นะฮะณเวลานี้นะนะครับ แล้วก็ ช่วงทดเจ็บนะครับเก้าสิบบวกห้าครับแมนยูก็มาได้ประตูปิดกล่องนะครับจากจังหวะที่ ทางแมนยูสวนกลับมาแล้วก็เป็นบรูโน่เนี่ย ลากบอลเลี้ยงจี้เข้าหาเขตโทษนะครับจริงๆ มันมีข้อสงสัยครับว่าทำไมบรูโน่ไม่จ่ายให้กับ คาวานี่ตั้งแต่แรกนะครับทั้งที่มุมมันเปิดแล้วนะครับคือบรูโน่เนี่ยเขาอยากให้ เหมือนกับว่าดึงตัวประกบนะครับคือถ้ารีบจ่ายเกินไปตัวประกบก็จะไป ไปเอ่อโถมไปใส่ทางคาวานี่คาวานี่ก็จะไม่มีโอกาสยิงถูกไหมครับ แล้วบางทีคาวานี่ก็ต้องแปะกลับมาให้กับบรูโน่แล้วบรูโน่ก็เป็นคนยิงเองก็คือบรูโน่พยายาม ทำให้พื้นที่คาวานี่ว่างที่สุดแล้วก็ ต้องการให้คาวานี่เป็นตัวสุดท้ายที่จบสกอร์นะครับเข้าใจไหมครับนะทั้งๆที่เขามีตัวเลือกเนาะนะครับก็คือรีบจ่ายได้แต่ว่าเขาไม่จ่ายนะครับเขาก็ดึงไปก่อนให้มันใกล้กรอบเขตโทษก่อนถึงคอยจ่ายเพื่อเป็นการดึงตัวประกบแล้วก็ปาดให้คาวานี่แล้วก็ยิงเข้าไปก็คาวานี่คือจริงๆคาวานี่มีมุมกว้างเลยครับยิงเสาไกลก็ได้เสาแรกก็ได้ครับคือสุดยอดจริงๆนะครับก็นี่ครับเป็นประตูแรกของคาวานี่ในสีเสื้อของ Manchester United ครับจบเกมก็ประมาณนี้นะครับจบเกมแมนยูบุกเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สามหนึ่ง แข่งมาเจ็ดนัดครับมีสิบคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบสามนะณเวลานี้ฮะส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ชนะใครในลีกติดต่อกัน ไปแล้วเป็นสี่เกมนะฮะจากแปดนัดมีอยู่สิบสามคะแนนรั้งอันดับที่ห้านะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีประเด็นหลังเกมเพิ่มเติมอย่างไรครับโซชาเนี่ยก็ออกมาโวยในเรื่องของการจัดโปรแกรมครับคนที่จัดโปรแกรมเนี่ยมันจัดแบบ ให้แมนยูเจองานยากเกินไปนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบวันนี้ว่าเราเจอโปรแกรมหนักมากแล้วก็มีการเดินทางแบบต่อเนื่อง แล้วก็เดินทางแต่ละครั้งคือกลับมาปุ๊บก็ต้องเจอเกมใหญ่ๆบิ๊กแมตช์ใหญ่ๆอีกนะฮะนั่นคือสิ่งที่โซชาเนี่ยเหมือนกับมองว่ามันเป็นการโดนทำร้ายเหมือนกับโดนวางยา เหมือนกับเป็นการกลั่นแกล้งให้โปรแกรมแมนยูเนี่ยหนักจนแมนยูฟอร์มไม่ดีในช่วงต้นซีซั่น นะครับแต่ว่าภาพรวมโซชาพูดถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะเขาโอเคมากในเกมวันนี้เขาดีใจที่เก็บสามแต้มได้นะครับแล้วก็มีการกล่าวชมบรูโน่อยู่แล้วนะครับที่ทำได้ดีในเกมวันนี้ที่ทั้งแอสซิสต์แล้วก็ทำประตูได้สองประตูด้วยกัน นะครับซึ่งมีการกล่าวชมคาวานี่ครับว่าคือเขามีความสุขกับฟอร์มการเล่นของคาวานี่ด้วยแล้วก็มันเป็นการประเดิมที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับประตูแรกคาวานี่ทำผลงานได้ดีจริงๆคมจริงๆด้วยในเกมวันนี้นะฮะคือพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าคมจริงๆนะครับถึงแม้ว่า จะเป็นจังหวะจ่อๆก็ตามแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าความนิ่งแล้วก็การจบสกอร์ที่ดีถูกไหมครับ นอกจากนี้ในส่วนของเมสันกรีนวูดโซชาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเมสันกรีนวูดเนี่ยซ้อมได้ดีนะแต่ว่าเกมวันนี้ก็คือไม่ได้รับโอกาสแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีรายชื่อด้วยนะครับซึ่งทางโซชาบอกว่าในส่วนของกรีนวูดเนี่ย เอ่อมีอาการป่วยนะครับมีอาการป่วยอีกแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วยนะครับคือเป็นอาการป่วยก่อนออกเดินทาง นะฮะเป็นรอบที่สองแล้วอ่ะรอบแรกรู้สึกว่าจะเป็นเกม ยู ซี แอล หรือเปล่าที่ กรีนวูดเนี่ยพร้อมแล้วพอจะเดินทางก็ป่วยอีกนะครับก็อ่ะขอให้หายกลับมาไวๆแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของแรดฟอร์ดนะครับลุคชอด้วยมีอาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่งบูโน่เนี่ยก็มีเหมือนกันซึ่งเกมวันนี้ นักเตะแมนยูโดนเข้าหนักๆหลายต่อหลายครั้งนะฮะ นะเพราะฉะนั้นอันตรายมากนะครับ แรดฟอร์ดมีอาการเจ็บ น่าจะเป็นหัวไหล่นะครับแล้วก็ลุคชอเนี่ยเป็น hamstring อาจจะต้องพักยาวก็น่าจะเป็นโอกาสของเตลิสแหละซึ่ง คือแมนยูเนี่ย มามีนักเตะได้รับบาดเจ็บเนี่ยในเกมวันนี้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีโปรแกรมที่จะต้องกลับมาเตะในช่วงกลางสัปดาห์ไงคือหลังจากนี้จะเป็นโปรแกรมทีมชาติแล้วแล้วก็จะกลับมาเตะอีกครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณวันที่ยี่สิบ มีเวลาพักอยู่หลายวันนะครับ ซึ่งนักเตะน่าจะกลับมาฟิตกันสมบูรณ์แบบแหละนะครับนะแล้วก็หวังว่าไปเข้าแคมป์ทีมชาติจะไม่เจ็บเพิ่มนะเพราะว่า เราทราบกันดีว่านักเตะแมนยูไป รับใช้ทีมชาติเจ็บบ่อยนะครับเจ็บแบบแต่ละครั้งคือ ไม่ได้แบบเจ็บนิดเดียวนะคือไปปุ๊บเจ็บหนักด้วยกลับมาเจ็บหนักด้วยนั่นคือสิ่งสำคัญด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเต็มร้อยนะครับ เอ่อแล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของแม็กควายแม็กควายเนี่ยก็มีการ เอ่อพูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ก่อนเกมแม็กควายบอกว่าเราก็แค่ต้องรับมือกับมันแล้วก็ไม่ให้เรื่องแย่ๆเนี่ยส่งผลต่อการซ้อมหรือว่าผลการแข่งขันหรือว่าฟอร์มการเล่นในสนามนะครับซึ่งตอนนี้เราหลุดจากความพ่ายแพ้สองเกมที่ผ่านมาสำเร็จแล้วนะครับนะก็นี่คือสิ่งที่แม็กไวหมายถึงนะครับแถมทั้งบรูโน่เนี่ยนะครับบรูโน่ก็ได้มีการพูดด้วยนะครับบรูโน่เนี่ยมีการพูดในเรื่องของการแบบว่ากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าเออนัดเนี้ยชนะ สามหนึ่ง นะครับแต่ว่านัดต่อๆไปเนี่ยก็มีการกระตุ้นว่าเฮ้ยทำให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็กลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซะนะครับที่หลังๆเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในด้านลบนะฮะในเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักเตะของโค้ชภาพรวมของทางสโมสรด้วยก็มีการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมกันไปส่วนสถิติที่น่าสนใจมีออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติเนี่ย ก็แมนยูมีโอกาสยิง สิบสามต่อเจ็ด นะฮะซึ่งแมนยูยิงเข้ากรอบห้าครั้งนะครับ แล้วก็การครองบอลเนี่ย ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบห้า เกมวันนี้แมนยูครองบอลได้น้อยกว่าเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือเรื่องของการครองบอล การผ่านบอล แปดสิบห้าต่อแปดสิบเอ็ด นะฮะใกล้เคียงกันซึ่งนัดนี้ครับมี key pass จากแมนยูเก้าครั้งครับเกิดจากแรดฟอร์ดแล้วก็เฟร็ด นะครับหลังๆเนี่ยเฟร็ดเริ่มมีการจ่าย key pass เพิ่มขึ้นนะจากสถิตินะครับคือถ้าเราไปดูในถ่ายทอดสดเนี่ยบางทีเกมมันไวอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องของการ key pass ของเฟร็ดหรือว่า นักเตะบางคนนะครับแต่ว่าเฟร็ดเนี่ยสถิติออกมาคือเฟร็ดจ่าย key pass น่าจะเป็น สอง เกม สาม เกมหลังอ่ะคือเฟร็ดติดท็อป ห้า ตลอดครับ เรื่องของการจ่าย key pass อาจจะจ่ายน้อยแต่ก็คืออย่างน้อยๆก็มีการจ่ายลูกยากๆอ่ะนะครับ จังหวะสำคัญสำคัญเขาก็กล้าจ่ายออกมา สอง ครั้งเหมือนกัน ซึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็สถิติอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับ นี่คือสถิติสำคัญสำคัญนะครับที่ออกมานะฮะ นอกจากนี้ครับในเรื่องของ หก ประเด็นหลังเกมนะครับ ก็นัดนี้ครับ ก่อนเกมเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าโซชาโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีกระแสว่าถ้าเกิดแมตช์นี้ไม่รอดก็น่าจะโดนปลด สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาก็คือชนะได้แล้วก็น่าจะอยู่รอดกับแมนยูต่อไปแล้วก็ยังยิ้มต่อไปได้นะครับ คลายความกดดันออกไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็โอเคเก็บสามแต้มแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของเขาด้วยแล้วกันนะฮะ อาจจะ อาจจะมีช่วงที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ดีบ้างแต่คือภาพรวมก็อาโอเคสามแต้มแล้วก็บุกมาเยือนเอเวอร์ตันซึ่งเป็นช่วงเอเวอร์ตันที่ ผลงานในซีซั่นใหม่เนี่ยเขาก็ถือว่าโอเคด้วย ทีมใหม่ของเขาก็ถือว่าโอเคด้วย มันก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่โอเคแล้วยิ้มได้แล้วนะครับ สองครับก็คือต้องชมบรูโน่แหละนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็ยังเป็นผู้นำ ในแนวรุกของแมนยูอย่างชัดเจนนะครับ ในแต่ละเกมนะครับ เกมวันนี้เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะ ทั้งเรื่องของการยิงทั้งเรื่องของการแอสซิสต์นะครับ ก็ยังพึ่งได้โดยตลอดโดยเสมอนะครับ สามครับ ก่อนเกมครับ การมาเยือน เอเวอร์ตันเนี่ย ในบ้านเอเวอร์ตันเนี่ย สถิติแมนยูมาเยือนเอเวอร์ตันเนี่ย มักจะไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแมนยูไม่น่าจะรอด แต่ว่าเกมวันนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าการมาเยือนเอเวอร์ตันพวกเขาก็สามารถทำได้นะ สามารถเก็บสามแต้มจากบ้านเอเวอร์ตันได้นะครับนะ ก็นี่คือเรื่องที่น่าสนใจประเด็นที่สามนะครับ สี่ครับแมนยูพิสูจน์ให้เห็นครับว่าถึงแม้ว่าแรดฟอร์ด มาร์คซีอาลนะครับที่เป็นตัวทำสกอร์ของแมนยูหรือว่าเป็นตัว ที่อยู่พื้นที่ในกรอบเขตโทษเยอะที่สุดเนี่ยนะฮะ จะเล่นไม่ค่อยออกหรือว่ามีโอกาสง้างเท้ายิงหรือว่ามีโอกาสทำประตูน้อยหรือโดนประกบหนักนะครับแต่มันพิสูจน์ได้เห็นว่า แมนยูไม่ได้พึ่งแค่แรดฟอร์ดกับมาร์คซิยาลในเรื่องของการทำประตูอย่างเดียวแมนยูยังสามารถทำประตูจากตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ก็คือบรูโน่นะครับแล้วก็อีกหลายคนที่แมนยูพร้อมที่จะใส่เข้ามาอย่างคาวานี่ที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็พื้นที่กองหน้าเนี่ยนะฮะเขาก็ลงมาทำประตูได้ด้วยในเกมวันนี้ถูกไหมครับแล้วก็ประเด็นที่ห้าครับก็คือคาวานี่ครับมันต้องมีอยู่แล้วครับประเด็นที่ห้าก็คือคาวานี่นี่แหละที่ที่แบบได้รับคำชมกันไปนะครับแล้วก็เป็นการทำประตูแรกได้นะครับในสีเสื้อของ Manchester United นะครับซึ่งหลังจากนี้ มาร์กซิยาลเนี่ยจะหนาวหรือเปล่าครับจะหนาวร้อนๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าคาวานี่คืออย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งประตูก็จริงนะครับแต่ มันก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจนะครับแล้วก็อาจจะมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงแทนมาร์ซิยาลเลยก็ได้แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งครับคือบางทีมาร์ซิยาลอาจจะไปยืนหน้าซ้ายแรดฟอร์ดหน้าขวาคาวานี่เป็นหน้าเป้าเลยก็ได้เหมือนกันนะครับบางทีไม่ต้องไป drop มาร์ซิยาลก็ได้นะครับอาจจะเห็นกองหน้าสามคนแบบนี้ก็ได้เพราะว่า เราเคยเห็นมาแล้วในศึก ยู ซี แอล ถูกไหมครับที่คาวานี่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ทางมาร์ซิยาลออกไปด้านซ้ายนะครับต้องรอดูกันว่าโซชาจะปรับใช้หรือเปล่าในเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องชมเฟร็ดครับเฟร็ดเนี่ยหลังๆเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นครับว่าเขาสมควรที่จะ ลงเล่นเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองอะว่าก่อนหน้านั้นก็ มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นแล้วก็ช่วย Manchester United ได้เยอะจริงๆช่วยพื้นที่ตรงกลางได้เยอะจริงๆแล้วก็ยิ่งเล่นร่วมกับแม็กโทมิเน่เนี่ยเล่นได้อย่างโดดเด่นจริงๆนะครับก็ให้เครดิตทั้งเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมิเน่ด้วยนะครับในเรื่องนี้จริงๆก็ให้เครดิตแนวรับด้วยนะที่มีการจัดการซึ่งในส่วนของทางเฮนรี่แม็กควายเนี่ยเก็บตกลูกกลางอากาศก็ถือว่าโอเคนะในเกมวันนี้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับสโมสร Manchester United นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับเอามาให้รับฟังกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ